วันนี้จะมาแนะนำของสำคัญของศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอก ตัวนี้คือแว่นตาผ่าตัดหรือที่เรียกว่ารูตาผ่าตัดนี้มีความสำคัญมากนะคะสำหรับการทำหัตถการอวัยวะเล็กๆ
แว่น
อย่างเช่นหลอดเลือดหัวใจว่าอวัยวะมันเล็กมากนะคะ
เพราะ
เราต้องมีแว่นตามาช่วยขยาย แว่นตานี้จะใช้ได้เฉพาะบุคคลเท่านั้นนะคะ เพราะว่าค่าสายตาของแพทย์แต่ละคนแตกต่างกันค่ะ เราจะวัดเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเลยค่ะ
แว่นอันนี้
จะเป็นแบบ through the lens ค่ะสาธิตให้ดูนะคะว่ามันขยายยังไง
มา
นี่คือเอื้อมมือสุดแขนออกไปเลย เห็นไหมคะว่ามันจะขยายใหญ่ขึ้น
แว่นอัน
นี้กำลังขยาย สองจุดห้า เท่าแล้วมีมากกว่านั้นด้วยนะคะ แล้วแต่แพทย์จะเลือกค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือสายคล้องคอค่ะ เพื่อที่ว่าในขณะที่เราผ่าตัดนะคะ แว่นจะไม่หลุดออกมาจากหน้าเราค่ะอุปกรณ์อันนี้แล้วแพทย์ก็พร้อมที่จะผ่าตัดแล้วค่ะ
เมื่อมี
เรามาทายกันเล่นๆดีกว่าว่าแว่นตาหรือลูปมีราคากี่บาท อย่าลืมเม้นต์กันมานะ